สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Area ห้าสิบเอ็ด Cactus นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าแคคตัสนะครับสายพันธุ์ก็คือเจ้ายิมโนคาลิเซียมนี่แหละทุกคนแล้วก็เขาจะมีชื่ออันนี้นะครับก็คือ rainbow นะครับเพื่อนๆสังเกตไหมว่า rainbow นะครับวิธีการสังเกตต้นของ rainbow ก็คือ นะครับสีเขาจะออกเหมือนสีรุ้งเลยนะครับเห็นไหม สีรุ้งนะครับ rainbow นะครับบอยจะ เป็นคนที่ชอบมากๆทุกคนแต่ว่าต้องรอเขาโตอีกทีนึงเนาะว่าจะสวยหรือเปล่านะครับเจ้า rainbow นะครับก็จะมีด้วยกันหลายหลายสีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวบอยจะให้ดูอีกกระถางหนึ่งนะครับ rainbow ของบอยเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ต้นกลางนี่สวยมากทุกคนต้นกลางนี่เนี่ยไม่แน่ใจว่าอนาคตเลี้ยงไว้เนี่ยมันจะ เป็นคริสหรือเปล่า rainbow คริสนี่แบบโอ้โหแบบนี่ทุกคนดูสิสวยงามนะครับส่วนอันนี้นะครับจะออกเป็นในแถวแนวแบบสลิมสลิมหน่อยเนาะแบบน่ากินน่ากินนะครับเป็นลูกอ่าเขาเรียกว่าเป็นแคนตัสพัน rainbow เขาเรียกว่าพันยิมโนคาลิเซียมนะครับแต่ว่าอ่ามีชื่อของเขาก็คือพวก rainbow นะครับหรือว่าบอยจะชอบเรียกว่า candy ก็คือลูกอมนั่นแหละเพราะว่าดูหน้าตาของเขาเด็ทุกคนแบบมันน่ากินมากเลยเห็นปะ เห็นปะ เดี๋ยวบอยจะซูมให้ดูชัดๆนะครับเห็นไหมหน้าตาของเขานะครับจะน่ากินมากนะครับก็คือว่าเขาจะมีทั้งสีชมพูนะครับสีเหลืองนะครับสีเขียวเขียวอ่อนเขียวแก่นะครับสีส้มทุกคนเห็นไหมมันจะเหมือนออกเป็นแนวอ่าสายรุ้งนะครับซึ่ง ผมว่านะครับก็คือ ผู้หญิงนะครับสไตล์ผู้หญิงเนี่ยน่าจะชอบมากๆเลยนะครับสำหรับ rainbow นะครับซึ่งขนาดบอยเนี่ยยังเป็นคนที่ชอบ rainbow มากๆเลยนะครับเดี๋ยวรอเขาโตอีกทีนึงนะครับอันนี้บอยเพิ่งได้มาแล้วก็เอามาชำรวมกันเพื่อให้เขาแบบแย่งกันโตนะครับก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ต้นไม้เราโตเร็วมากขึ้นนะครับก็คือการชำรวมกันนะครับเราก็จะได้ต้นไม้ที่มันแข่งกันโตอ่ะเหมือนแย่งอาหารกันอะไรอย่างนี้นะครับส่วนเจ้า rainbow ตัวนี้นะครับก็สวยมากๆเลยทุกคนดูสิอื้อหือ บอยอยากจะบอกว่ามันแบบ สีเขาเนาะแบบ น่าเล่นน่ากินมากๆเลยนะครับนี่ก็สำหรับเจ้า rainbow นะครับใครที่สงสัยว่าเอ้ย rainbow เขาดูยังไง rainbow เนี่ยเป็นชื่อเรียกทางสีนะครับก็คืออ่าคนที่เขาเพาะพันธุ์มาเขาก็เรียก rainbow อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันก็คือยิมโนคาลิเซียมหรือว่ายิมโนด่างเราปกตินี่แหละแต่แค่ว่าสีเขาจะออกมาในแนวแบบสีรุ้งนะครับแล้วก็ดูน่ารักสดใสแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมนะครับบอยก็มีทั้งหมดสิบต้นด้วยกันนะทุกคนก็เดี๋ยวรอน้องๆเขาโตนะครับแล้วก็เรามาดูพัฒนาการของเราแล้วบอยจะมาอัปเดตคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกันบ่อยๆนะครับว่าเจ้า rainbow ของบอยเนี่ยจะโตเป็นหน้าตาแบบไหนจะสวยหรือเปล่าแล้วก็มีอันไหนที่จะเข้าตาเราด้วยแบบว่าเอาไปประกวดได้นะครับบอยก็จะพาน้องๆ rainbow ของเราไปประกวดบ้างแต่สำหรับตัวกลางสีชมพูนี้นะบอยบอกเลยว่าทุกคนตัวจริงเขาสวยมากนะครับ ทุกคนดูดิแบบพูแทรกแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าได้เป็นคิดนี่แบบโอ้โหปังปุริเย่มากเลยนะทุกคนนะครับ ก็ rainbow นะครับก็ประมาณนี้สำหรับการดูลักษณะเจ้า rainbow หรือว่าแคคตัสยิมโนไคริเซียมนะครับ rainbow นะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามสงสัยหรืออยากจะถามเกี่ยวกับการเลี้ยงแคคตัสกระบองเพชรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ถามเป็นคำถามได้นะครับเผื่อจะมีใครที่มีความรู้หรือบอยอ่านเจอในคอมเมนต์นะครับบอยก็จะมาตอบให้นะครับสำหรับวันนี้บอยก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ